ทุกคน ตอนนี้อากาศหนาวข้างนอกเย็นมากเลย คุณซอมบี้เขา <laughs> คุณซอมบี้คนหนาว เขาก็เลยมานอนในบ้าน มันอุ่น เธอ เธอหนาวแต่เธอไม่อาบน้ำเลย <laughs> ดูดิซอมบี้ เหมือนเด็กน้อยไหมทุกคน แหม <laughs> เธอมันเด็กเลยนะซอมบี้ แหม ดูดิทุกคน ทุกคนเห็นไหม แหม ดูซอมบี้นั่งนอนดิ แหม ทุกคน ผมมานั่งเล่น นั่งเล่นตรงในห้องนอนเขาไงทุกคน เพราะว่าข้างนอกมันอากาศเย็น ผมยังไม่ได้ขึ้นบ้านใช่ไหม แหม ผมเอาผ้าห่มมาให้นาง ผ้าห่มมาให้นางดูดิ ดูนางมานอนกอดผมดิ เหมือนเด็กเลย เหมือนเด็กเลยดูดิทุกคน เป็นไง อืม ซอมบี้ ช่วยนอนแบบ อืม ดูดิทุกคนดูมันนอนดิ ดูดิ คนอยากให้ทุกคนเห็น ขาเขาแบบคิดอะไรซอมบี้ คิดอะไร ทุกคนดูซอมบี้นอน นอนสบายมากเลย อื้อหือ นอนห่มผ้าที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ เขาหนาวเขาเขาได้ใช้แล้วดูดูเท้าก่อนดิทุกคน ดูเท้าก่อนนะ เท้าก่อนสองข้างนี่เห็นไหม ดูเท้าก่อนนี่ แล้วเขาก็เอาผ้ามาห่มแล้วก็ อืม ซอมบี้เธอแบบ เธอเป็นเป็นเด็กเลย ทุกคนนี่แขนเขานะ อันนี้แขนเขานะ ผมผ้าผม ผ้านี่อุ่นนะซอมบี้นะ อุ่นนะ อืม ยังไง เธอจะสบายไปแล้วนะ อืมสายซอมบี้ พ่อจะขึ้นไปอาบน้ำลูก พ่อจะขึ้นไปอาบน้ำลูก ยังไง ยังไง โอ้ทุกคน ทุกคนดูดิ ซอมบี้เขานอนสบายมากเลย อืม ผมแค่เอาผ้าห่มมาให้เขานี่นะ เขาก็มานอนกอดผมเลยดูดิ น่ารักนะทุกคนนะ เขา เขานอนกอดเหมือนเด็กๆอะ เหมือนกับว่าผมเป็นเด็กอะ ดูดิ ทุกคนต้องเห็น เห็นภาพจริงๆอะ เท้าเขานี่ซุกอยู่ในผ้าห่มอะ เท้าสองขาเขา เห็นไหม ดูดิ เพื่อน ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย ดูดิ อ๋อเป็นซอมบี้ แหมเธอ เธอนอนซะอืม อืมอืมอืมยังไงคือ ยังไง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  อืม น้ำอาบยังวะซอมบี้ ใช่ไหมเธอไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยอืม อืม เขานอนสบายทุกคนผมอยากให้เขานอนสบายนะ อืม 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 อืมนี่ลืมตาแล้วเลย อืมซอมบี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลืมตา ข้างนอกเย็นนะเนี่ยซอมบี้ ดูดิผมเปิดหน้าต่างมุ้งลวดเย็นนะดู เนี่ย เย็นนะข้างนอกเย็น นี่ข้างนอก นี่มองจากห้องคุณซอมบี้นะมองไปข้างนอกทุกคน ดูดิ เห็นไหมเมื่อกี้ผมนั่งทานข้าวเมื่อกี้ พอดีผมทานข้างในไม่ได้เด็กๆกวน ผมเลยออกมาทาน ข้างนอก เห็นไหม ตอนนี้คุณซอมบี้เขาก็ นอน สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมมีอ่ากล่องขวัญมา คือคือวันนี้วันที่หนึ่งใช่ไหมพรุ่งนี้ผมจะทำบุญบ้านเนี่ยวันนี้พอดีกล่องขวัญมาหนึ่งกล่องผมก็เลยอ่ารีบไปเปิดส่วนคุณนายซอมบี้เขานอนแล้วทุกคนเขาเข้าบ้านเขาเมื่อกี้แล้วส่วนเบบีเขาก็นอนเมื่อกี้ผมไปตัดเล็บให้เขาเสร็จสรุปไม่มีใครมาเปิดมาเปิดคลิปเลยทุกคนก็ตอนนี้ผมอยู่กับป้าป้าก็คืออ่าพี่สาวของแม่ผมป้า ท่านกำลังดูทีวีอยู่นี่คือป้าผมเองครับผมเป็นพี่สาวของแม่ครับผม ก็วันนี้ผมก็มาเปิดแล้วเป็นเป็นกล่องสุดเอ้ยเป็นกล่องเดียวอ่ะผมก็เลยอยากจะเปิดให้ เอฟ ซี ดูเนาะก็จากที่ เอาจากคุณมยุรีคุณมยุรีอยู่ปทุมธานีครับผมไม่รู้เป็นอะไรก็มีแม่ๆหลายท่านที่ส่ง อ่าส่งอ่า ส่งทั้งปัจจัยแล้วก็อ่า อ่าของของที่จะมาร่วมทำบุญเนาะทำบุญในในวันพรุ่งนี้เนาะก็มีบางท่านนะส่ง ส่งอ่า ไอ ของหวานนะทุกคนคือท่านอยู่เพชรบุรีท่านส่งของหวานมาเยอะเลยแต่ แต่คือบังเอิญใส่รหัสไปรษณีย์ผิดก็ยังไม่ถึงแต่ผมก็ลุ้นว่าพรุ่งนี้ขอให้พรุ่งนี้ถึงเนาะเพราะว่า ก็เห็นใจอะครับผม ก็ตอนนี้ผมแก่อยู่ก็ผมก็ต้องขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านแบบ โอ้ เอฟ ซี เพราะทั้งแม่ แม่แม่ป้าป้ารวมทั้ง คืออาทิเช่นเช่นอ่าอ่าพี่วิทยาและภรรยา แล้วก็คุณหมอแมว แล้วก็ โอ้เยอะแยะเลยผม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 ต้องขออภัยมากๆที่แบบ คือจำไม่ได้ท่านแบบว่าเมตตานะท่านก็ส่งปัจจัยมาร่วมทำบุญด้วย แล้วก็อ่าหลากหลายเลย อย่างเช่น อ่าคุณพี่วิทยาและภรรยาท่านก็โอ้โหคือเซอร์ไพรส์มากๆท่านแบบ คือคือท่านท่านแบบว่าเห็นอากาศทางเหนือผมอ่ะมันมันอากาศหนาวใช่ไหมทุกคนใช่ป่ะท่านก็ คือส่งปัจจัยบอกว่าให้ผมมาซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นนะทุกคนโอ้โหแบบผมยิ่งประทับใจมากๆเลยอ่ะ คือขอบคุณมากๆผมก็ ก็จะทำที่ที่ท่านแนะนำเนาะก็ขอบคุณมากๆก็ ก็ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ อ่า มีละเครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่นที่เวลาเบบีอาบน้ำแล้วก็ก็ไม่ต้อง อ่า อาบน้ำเย็นใช่ไหม ก็อาบน้ำอุ่นครับผมตอนนี้ผมกำลังแกะของอ่า พี่มายุรีเนาะ คือป้าเขาฟังไปด้วย <laughs> ทุกคน อืมป้าเขาไม่เข้ากล้องโอ้ทุกคน อืม โหเดี๋ยวนะ ผม <laughs> ทุกคนดูดิผมลืมเอาแว่นขยายมาดิเออ พอดี ท่านเขียนไงท่านเขียนมารายละเอียดมาต่างๆเนาะผมผมเดี๋ยวผม ผมขออ่านนี่ก่อนเนาะ อ่าอันนี้ของคุณวายุค่ะอาหารเสริม อ่าเห็นไหมทุกคนมันได้ยินเสียงผมมันร้องแล้ว อาหารเสริมทานวัน วันละเม็ดค่ะเวลาไหนก็ได้ก็เป็นอาหารเสริมเนาะอ่าแกะเลยดีกว่าเพราะว่าอยากรู้ว่าเป็นเป็นยังไง อ่า อ๋อเป็นอาหารเสริมทุกคนก็ท่านก็ส่งมาให้ผมเนาะไว้ทานเนาะทุกคนเนี่ย ให้ทานแบบว่าเป็นเป็นเสริมแบบว่าเห็นผมแบบ ดูดูผอมไปหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็มี อ่ามียาสีฟันยาสีฟันให้สองหลอดทุกคนยาสีฟันให้สองหลอดก็อ่าเป็น เป็นอ่า ซอสซอสใช่ไหมผมอ่านถูกไหมเป็นรสเกลือผมก็เคยใช้เนี่ยผมจริงๆอะผมใช้ ยาสีฟันผมไม่ค่อยติดแบรนด์ผมใช้ทุกอย่างเลยจริงๆทุกคนก็อ่าแต่ส่วนอ่า คืออันไหนคือมีอันไหนผมก็ใช้อะทุกคนนึกออกไหม ขอบคุณมากๆเลยครับผมก็โอ้โห อืม อ่า นี่คือ อ๋อมี ฝากให้ อ๋อ ฝากใส่บาตร ทุกคนดูดิ ท่านฝากผมใส่บาตรอะทุกคน โอ้ขออนุโมทนาเนาะก็เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้อง ผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมใส่ในในตอนที่ผมทำบุญบ้านเลย เพราะว่าพระท่านมาสวดถึงที่บ้านเลยเป็นเป็นเป็นเจ้าวาดด้วยทุกคนเนาะเป็นเจ้าวาดบนพระบนภูเขาที่ผมเคยไปอะ โอ้นี่เดี๋ยวผมใส่บาตรแล้วนะขอบคุณมากๆเลยครับผม อ่า แล้วโห โห ส่ง <laughs> ทุกคน ส่งผลไม้มาด้วยดูดูป้า ป้ามองมองผมเปิดของขวัญนะทุกคน ดูดิทุกคนส่งองุ่นมา โหขอบคุณมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวผมแกะดูก่อนนะทุกคน โหยังสดอยู่เลยอ่ะ โหดีเลยพรุ่งนี้ผมจะได้เอาถวายพระทุกคนคือได้ ถวายพระแล้วก็อ่า คือเลี้ยงที่ญาติที่ ที่เขาจะมาเขาเรียกว่ามาทำพิธีอะทุกคน จริงๆตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะทำอะไรเล็กๆอะทุกคน แต่ก็ พิธีกรรมเนาะผมก็เพิ่งจะเห็นกันเนี่ยทุกคนเป็นองุ่น องุ่น ขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณมากๆแล้วก็ มีโอ้โห แล้วมีแอปเปิลอีก มีแอปเปิลอีกหกลูกครับผมผมเปิดให้ดูแอปเปิลอีกหกลูก นะขอบคุณมากๆเดี๋ยวผมแกะนะมันไม่เห็น <laughs> ไม่ ดูดิแอปเปิลยังสดอยู่เลยขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผมโอ้โห อ่าพี่มายุรีเนาะส่งของมาคือมาถึงวันที่หนึ่งเลยแล้วพรุ่งนี้ผมก็อ่าทำบุญทำบุญบ้านเห็นไหมข้างหลังผมจะแปลกๆใช่ไหมข้างหลังก็จะเป็นเหมือนพิธีกรรมอะทุกคนเนี่ยเป็นของทางล้านนาล้านนาเขาทำอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่รู้คือทางป้าทางผู้ใหญ่เขาเป็นคนจัดทำให้แล้วก็มี เอฟ ซี ท่านอื่นด้วยที่อ่า คือส่งของแล้วมาร่วมเป็นร่วมทำพิธีเห็นไหมทุกคนผมก็จะเตรียมไว้แล้วเป็นคล้ายๆสังฆทานแล้วก็อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอุ๊ย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายคลิปให้ชมนะยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะแล้ววันนี้มีกล่องเดียวเพราะว่ามาแล้วผมเปิดเลยไงแต่ดีนะที่ผมเปิดเลยเพราะว่าเป็นของสดไงทุกคนถ้าเก็บไว้เหมือน เก็บไว้หลายๆวันนะเผลอๆวันนี้ไออาจจะเน่าด้วยก็ได้เนาะยังไงผมก็ขอขอบคุณมากๆครับพี่มายุรีแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะทั้งคนที่ส่งปัจจัยแล้วก็ทั้งอยู่เบื้องหลังที่ไม่ประสงค์ออกนามทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอะทุกๆท่านเลยผมต้องขอขอบคุณมากๆแล้ววันนี้ผมอ่าไม่ได้เอาเบบีแล้วก็ซอมบี้มาลาเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกอะนางนอนกันอยู่ก็ไงผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมก็คลิปนี้มีแค่กล่องเดียวเนาะขอบคุณจริงๆครับ บ๊ายบายครับผม ทุกคน เสื้อมันตัวเล็กหมดเลยทุกคน ใส่อะใส่ไม่ได้อะเสื้อมันตัวครับ ผมใส่พี่มาร์กก็คับไปหมดเลยใส่ได้แต่คอเสื้อ ตอนนี้ใส่ได้แค่ องค์หญิงกับนาโนะครับอยู่เหมือนกัน อ่าอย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 ่าพี่มาร์ค อืม เดี๋ยวผม ดูทุกคน ดูมาเวลดิใส่ให้เขาเขาไปกัดเฉยเลย อืม เสื้อใส่ไม่ได้ใส่ได้แต่นาโนะ นาโนะก็ครับ <laughs> และไอ้องค์หญิงก็ครับ <laughs> สองสาวนี่ สองสาวนี่ใส่แต่ครับ <laughs> หรือองค์หญิงนี่ <laughs> องค์หญิง องค์หญิงยังไง เสื้อมันครับอ่ะเสื้อครับ <laughs> เสื้อครับเหรือองค์หญิง คน องค์หญิง องค์หญิงว่าเสื้อครับมากเลยคุณพ่อ ก็ พ่อลืม ตาลืมใส่อ่ะ ดูองค์หญิงดิ องค์หญิงทำตัวไม่ถูกเลยใส่เสื้อ ทำตัวไม่ถูกเลยหนู ยังไง ตัวไม่ถูกเลยนะ <laughs> ท้องออกเลยนะ หญิง หญิง ยังไงเนี่ย โอ้ทุกคนเสื้อของเขาตัวเล็กไปหมดเลย ผมก็ลืมใส่ดูดิ เอ๊ะ นั่นเนาะ